ทักทายครอบครัวจิตวิญญาณที่รักทุกท่าน ในบทความนี้เราจะสำรวจกลไกของเมทริกซ์ในทุกระดับตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงระดับพลังงาน และจิตสำนึกรวมถึงวิธีที่มนุษย์สามารถปลดปล่อยตัวเองจากการควบคุมนี้ โดยไม่ต้องต่อสู้กับระบบ แต่ใช้วิธีที่ทรงพลังยิ่งกว่านั้นการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของตัวเอง และดึงพลังงานกลับคืนมาสำหรับเนื้อหาวันนี้ มีชื่อว่าหลุดพ้นจากเมทริกซ์ปลดปล่อยจิตวิญญาณ จากวงจรการควบคุม เพื่อนๆที่รัก แน่นอนว่าการที่จะตัดขาดจากระบบที่ควบคุม บนโลกทางกายภาพเป็นเรื่องยาก เมื่อเราไม่สามารถจะหลุดจากวงจรการถูกควบคุมทางเศรษฐกิจได้สิ่งที่ต้องทำคือลดการพึ่งพาสิ่งที่ทำให้เราถูกควบคุมเช่นหนี้สิน สื่อกระแสหลัก งดการเสพข่าวสารที่เป็นลบ อาหารอุตสาหกรรม เพราะระบบเมทริกซ์นี้ดำรงอยู่ได้ด้วยการทำให้จิตใจติดอยู่ในวังวนของความกลัวและการพึ่งพา มันทำให้มนุษย์รู้สึกว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น และต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ถูกกำหนดไว้ และกลไกของมัน เราจะเห็นชัดว่ามันใช้กลยุทธ์ ควบคุมผ่านความกลัวและการพึ่งพา ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินที่บีบบังคับสื่อที่ป้อนข้อมูลเชิงลบครอบทับด้วยศาสนาความเชื่อจารีตรวมถึงอาหารที่ลดพลังงานชีวิตของเราสร้างความถี่ที่ต่ำในสังคมมนุษย์ด้วยการเล่นกับอารมณ์และกดจิตสำนึกให้ต่ำ และเมื่อเข้าใจอย่างลึกซึ้งสิ่งเหล่าพวกเขาทำมานานหลายยุคหลายสมัย และปรับเปลี่ยนตามบริบทกระแสสังคม และวิวัฒนาการของโลก เมื่อเราตระหนักถึงโครงสร้างของโลกเมทริกซ์นี้ แล้วสิ่งเดียวที่จะหลุดจากวงจรนี้ ก็คือพัฒนายกระดับจิตสำนึกฝึกฝนการตื่นรู้รู้จักพลังของตนเอง เพื่อยกระดับจิตวิญญาณมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะรู้เท่าทันความคิด และอารมณ์การหลุดพ้นนี้ ไม่ได้หมายถึงการหนีออกจากสังคม แต่เป็นการเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับระบบ ลดการพึ่งพาสิ่งที่ดึงพลังงานเราออกไป อย่างรู้เท่าทัน และเรามีพลังที่จะเลือกปฏิเสธมันได้นั่นคือก้าวแรกของการเป็นอิสระทางจิตวิญญาณ ระบบนี้มีอำนาจต่อเราได้ก็ต่อเมื่อเรายอมให้มันมีอำนาจเหนือเราเท่านั้น เพื่อนๆที่รัก โลกเมทริกซ์ไม่ได้เป็นเพียงระบบทางกายภาพ แต่เป็นโครงสร้างของพลังงาน และจิตสำนึกที่ออกแบบมาเพื่อรักษาการควบคุมมนุษย์ ผ่านความกลัวการพึ่งพาและการแบ่งแยกผู้ที่อยู่เบื้องหลังเมทริกซ์สามารถมองได้หลายระดับ 1. ระดับกายภาพ Physical Level กลไกที่ทำให้เมทริกซ์แข็งแกร่งขึ้นระดับนี้ เป็นพื้นฐานของเมทริกซ์ที่เห็นได้ชัดที่สุดเพราะเป็น โครงสร้างทางสังคมที่ทำให้มนุษย์รู้สึกว่า ต้องพึ่งพามันเพื่อความอยู่รอดเช่นรัฐบาล องค์กรข้ามชาติ ระบบการเงิน ควบคุมวิถีชีวิตทำให้มนุษย์ต้องทำงานเพื่อเอาตัวรอดองค์กรทางศาสนา ระบบการศึกษาสร้างระบบความเชื่อที่ทำให้มนุษย์ไม่ตั้งคำถามกับโครงสร้างอำนาจ และอุตสาหกรรมยาและอาหาร ทำให้มนุษย์เสพติดรูปแบบชีวิตที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอรวมถึงสื่อกระแสหลักฝังความเชื่อความกลัว และหลอกล่อจิตสำนึกของมนุษย์ ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทำให้มนุษย์ใช้ชีวิตในกรอบของระบบโดยไม่ตั้งคำถามกับชีวิต และติดอยู่กับความต้องการพื้นฐานที่ถูกควบคุม 2. ระดับพลังงานบจิตสำนึก Energetic Consciousness Level แหล่งพลังงานของอาคอนเพื่อนๆที่รักเราเข้าสู่เส้นทางสายจิตวิญญาณ เราย่อมรู้ว่ามีกลุ่มพลังงานที่อาศัยอยู่เหนือมิติที่ 3 3D ขึ้นไปซึ่งเรียกพวกนี้ว่าอาคอน หรือพลังงานที่ไม่ใช่แสง Dark Forces คือสิ่งที่มองไม่เห็นแต่มีอิทธิพล โดยตรงต่อระดับกายภาพกลุ่มพลังงานเหล่านี้ดำรงอยู่ได้ เพราะอาศัยพลังงานความถี่ต่ำสิ่งเหล่านี้ หล่อเลี้ยงตัวตัวเอง ด้วยพลังงานความกลัวความสิ้นหวังความหดหู่ และความไม่รู้ของมนุษย์ พวกมันสร้างโครงสร้างที่ทำให้จิตสำนึกของมนุษย์ติดอยู่ในวงจรของการเกิดการตาย และการจุติซ้ำอาคอนเป็นพลังงาน หรือสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่กดขี่จิตสำนึกของมนุษย์ พวกมันถูกมองว่าเป็นผู้ควบคุมเมทริกซ์ Matrix Controller ที่ทำให้มนุษย์ติดอยู่ ในวงจรของความกลัวความทุกข์และความไม่รู้ ความเครียดความเกลียดชัง และความสิ้นหวัง ซึ่งถูกสร้างขึ้นจากระดับกายภาพ กระตุ้นกระบวนการให้มนุษย์สร้างความสั่นสะเทือนต่ำและกดขี่พลังงานทางจิตวิญญาณ ขัดขวางการเชื่อมโยงกับแหล่งกำเนิด Source สร้างระบบที่หลอกลวง ที่เห็นเด่นชัดคือสร้างความเชื่อผิดๆทางศาสนาการเมืองหรือสังคม เพื่อควบคุมมวลชน และมนุษย์ถูกดึงดูดเข้าสู่วงจรความทุกข์ โดยไม่รู้ตัวและส่งพลังงานไปหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ และ 3. ระดับโปรแกรมจิตใต้สำนึก Subconscious Programming ที่เมทริกซ์ฝังตัวอยู่ในจิตใจมนุษย์ ผ่านความเชื่อและสังคมที่ปลูกฝังให้เราเชื่อว่า เราคือร่างกายนี้ เราต้องแข่งขัน เราต้องกลัวสิ่งเหล่านี้ทำให้เราติดอยู่กับความคิด และอารมณ์ที่สร้างเมทริกซ์ขึ้นมาเอง โดยไม่ต้องมีอำนาจภายนอกมาบังคับ ทั้ง3กลุ่ม นั้นเชื่อมโยงกันเป็นระบบที่เกื้อหนุนกันเพื่อรักษาโครงสร้าง การควบคุมจิตสำนึกของมนุษย์ไว้ โดยแต่ละระดับส่งเสริมและเสริมพลังกันในรูปแบบของห่วงโซ่การควบคุม ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อให้มนุษย์ติดอยู่ในวงจรของ Matrix Hologram 3D ซี่ให้เรามองเห็นการทำงานที่ซับซ้อน ซึ่งเชื่อมโยงของทั้ง3ระดับ ในระดับกายภาพสร้างโครงสร้าง และสภาพแวดล้อมที่ทำให้มนุษย์ต้องพึ่งพาระบบระดับพลังงานและจิตสำนึก ควบคุมพลังงานมนุษย์ และรักษาวงจรของเมทริกซ์และระดับโปรแกรมจิตใต้สำนึกทำให้มนุษย์โปรแกรมตัวเอง โดยสมัครใจและกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมทริกซ์โดยไม่รู้ตัวและทั้งหมดนี้ทำให้เมทริกซ์เป็นระบบปิดที่มนุษย์ติดอยู่ในห่วงโซ่ของมันเอง แล้วมนุษย์จะออกจากเมทริกซ์ได้อย่างไร เพื่อนๆที่รักวิธีหลุดพ้นพันธนาการ Matrix Hologram 3D เธอต้องตระหนักถึงการมีอยู่ของมัน โดยสังเกตว่ามนุษย์ถูกควบคุมอย่างไรเปลี่ยนการรับรู้ของตัวเองเข้าใจว่าตัวตนของเรามีมากกว่าร่างกายและอารมณ์ เลิกให้อาหารกับพลังงานที่ไม่ใช่แสง ลดความกลัวลดความเกลียดชังใส่ ความรักความเมตตาเข้าแทนที่เชื่อมโยงกับแหล่งกำเนิดด้วยการฝึกสติและตื่นรู้ รู้เท่าทันว่าความคิดและอารมณ์ของเราที่ถูกควบคุมผ่านกลไกเหล่านี้ และปลดปล่อยโปรแกรมจิตใต้สำนึก และลดการพึ่งพาเมซิกสร้างความเป็นอิสระทางเศรษฐกิจอาหารความคิด และพลังงานเธอต้องเพิ่มการสั่นสะเทือนของพลังงานและความถี่ให้สูง ผ่านการดูแลร่างกายจิตใจ และจิตวิญญาณ เช่นอาหารที่มีพลังชีวิตสมาธิการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ เพื่อนๆที่รัก เธอต้องให้ความสำคัญ ในการใช้พลังเจตจำนงเสรี Free Will เมทริกซ์จะอยู่ได้เพราะเราให้พลังงานมัน การปฏิเสธไม่ให้พลังงานเราไปหล่อเลี้ยงมันคือหนทางปลดปล่อยเมทริกซ์ไม่ได้ทรงพลังอย่างที่เราคิดไว้ แต่มันอยู่ได้เพราะเรายอมรับมัน เมื่อเราตื่นขึ้นมาและดึงพลังกลับคืนเมทริกซ์ก็เริ่มสูญเสียอำนาจเหนือจิตวิญญาณของเรากล่าว โดยสรุปพวกมันดำรงอยู่ได้ เพราะมนุษย์ให้พลังงานแก่มันผ่านความเชื่ออารมณ์ และพฤติกรรมของตนเองการออกจากเมทริกซ์ไม่ได้หมายถึงการหนีจากสังคมหรือบินขึ้นไปบนฟ้า แต่หมายถึงการเลิกเป็นส่วนหนึ่งของวงจรพลังงานที่มันใช้ในการควบคุมเรา สรุปสั้นๆวิธีที่มนุษย์สามารถปลดปล่อยตัวเองจากอิทธิพลของพวกมันหนึ่ง เพิ่มการตื่นรู้ของตนเองเธอไม่ต้องไปต่อสู้กับพวกมันทางกายภาพแต่ให้หันกลับมาทำงานกับตัวเองด้วยการยกระดับจิตสำนึก และพลังงานเพิ่มความถี่ของตัวเองด้วยพลังงานแห่งความรักเมตตาที่ปราศจากเงื่อนไข ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกมันควบคุมไม่ได้สองไม่ให้พลังงานกับพวกมัน หลีกเลี่ยงความกลัวความโกรธ และอารมณ์ด้านลบเพราะนี่คืออาหารของพวกมัน ฝึกจิตให้เป็นอิสระจากเมทริกซ์ที่พวกมันสร้างขึ้น3ใช้พลังงานแสงและเชื่อมต่อกับซอสพระผู้สร้าง ซึ่งเป็นพลังงานบริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่เหนือกว่าพวกมัน ใช้จิตสำนึกที่ตื่นรู้ เพื่อออกจากเกมของพวกมัน สุดท้ายแล้วเมทริกซ์พังลงได้เมื่อเราไม่เล่นเกมของมันอีกต่อไป